รอให้หม้อ เดือดเดือดฟดฟดคักๆบาดเฮาจังสิเอาบักบวบลงกบก็สิสุกแหน่จักหน่อยล่ะพี่น้องขัวแตะอีตูก็ซื้อ ผักซีลาวเฮาก็ซื้อเอาเพราะอีตูมันตายเบิดอยู่ ที่เด็ดของคั่วกบคือนี่ล่ะจ้า อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพี่น้องเสนอเมนู อ่อมกบพี่น้องอ่อมกบ ขั้นตอนแรกเฮาก็เอากบ ไปเผา หุ่นมันสุกๆโอ้ยหอมบาดเฮาก็เตรียมผักไว้ ผักกะบักบวบก็อยู่หลังบ้านพี่น้องบักบวบก็อยู่หลังบ้าน รอให้หม้อ เดือดเดือดฟดฟดคักๆบาดเฮาจังสิเอาบักบวบลงกบก็สิสุกแหน่จักหน่อยล่ะพี่น้องขัวแตะ รอให้หม้อ เดือดเดือดฟดฟดคักๆบาดเฮาจังสิเอาบักบวบลงกบก็สิสุกแหน่จักหน่อยล่ะพี่น้องขัวแตะโดนแล้ว ใส่พริกใส่หยังเรียบร้อยเบิด ที่เด็ดของคั่วกบคือนี่ล่ะจ้า อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพี่น้อง เฮาก็คลุกคลิกคลุกคลิกให้มันเข้ากันจักหน่อย ว่าขาดเฮาก็ซื้อเอาเอ้ยใส่กับขัวกบเข้ากันไปหยังพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อแต่บักบวบแล้วนี่จ้ะบักบวบอยู่หลังบ้าน หลายพวกบักบวบอยู่หลังอีตูก็ซื้อ ผักซีลาวเฮาก็ซื้อเอาเพราะอีตูมันตายเบิดอยู่นะ เฮาก็มาสับสับบาดที่นี่เฮาก็ตั้งหม้อให้เดือดแล้วเฮาก็เอากบมาลง มันนี่สิขัวโดนจักหน่อยเด้อพี่น้องมันเป็นกบเฒ่าไงเพิ่นไฟก่อน เผาไฟให้มัน สุกจักหน่อยแล้วเฮาก็ไปล้างทำความสะอาดสุกๆแล้วเฮาก็ตำพริกตำตะไคร้ตำหัวหอมลงบาดนี้จ้าบาด บาดนี้ก็หอมเฮาก็ใส่น้ำปลาแดกขี้ล่าลงไป เฮาก็รอมันหอม รอมันทางเนาะ หากินยากเด้อนี่เด้อกบกบบ้านเด้อหากินยากเด้อพี่น้อง นี่เราใส่ตุ่ม เป็นไว้ จ้ะ คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่เนาะจ้าขอบคุณจ้าที่รับชมสวัสดีจ้าเนาะ หากินยากเด้อนี่เด้อกบกบบ้านเด้อหากินยากเด้อพี่น้อง นี่เราใส่ตุ่ม บ่ใส่โดนดอกบัวผัวแป๊บเดียว เนาะ หากินยากเด้อนี่เด้อกบกบบ้านเด้อหากินยากเด้อพี่น้อง นี่เราใส่ตุ่ม หาบาบางซี่เล่าห้องก็ซื้อเอา ก็มี ที่เด็ดของขัวกบอีกพี่น้องเอ้ยผักขาดเด้ออย่าลืมเด้อนี่ ผักขาดก็ซื้อเอานี่ อ่ะ ที่เด็ดของสวัสดีจ้าพี่น้องป้องไป เสียงเจ้าเจ้ามีแต๋วผ้าเขาคั่วแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยากเฮ็ดกิน มันนี่ขอ บวบลงขัวไปเรื่อยๆจนมันสุกคนละจนบวบสุกปิดฝาไว้มันหอม กัน มามาเด้อบาน ขัวสุกแล้วมากินน้ำกันกับยายเด้อบาดเด้อขัวกบพุ่น เฮาก็รอมันหอม รอมันหอม เฮาก็มาสับสับบาดที่นี่เฮาก็ตั้งหม้อให้เดือดแล้วเฮาก็เอากบมาลง มันนี่สิขัวโดนจักหน่อยเด้อพี่น้องมันเป็นกบเฒ่าใหญ่พุ่นสุกๆแล้วเฮาก็ตำพริก ตำตะไคร้ตำหัวหอมลงบาดนี้จ้าบาด บาดนี้ก็หอมเฮาก็ใส่น้ำปลาแดกขี้ล่าลงไปอีตูก็ซื้อ ผักซีลาวเฮาก็ซื้อเอาเพราะอีตูมันตายเบิดอยู่นะอืม เฮาก็เอาพวกชุดนี้ลงทุกอย่างบาดที่นี่ ผักขาดผักอีตูผักซี่ลงไปบาด เกลือลงไปพุ่นใส่เบิดอะไรทุกอย่างนี่นี่จ้า ตอนเราก็ใส่เบิดทุกอย่างเราก็ปล่อยให้มัน เดือดหอมหอมขัวกบมันนี่มีอีปูพร้อมเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น ปูหน้าพ่อใหญ่เอามานำหอมหอม บานขัวกบสุดยอดพี่น้องเอ้ยบาดใส่อีปูพุ่น กบกะทิสุกได้ที่แล้วหุ่นเปื่อยแล้วบาดพี่น้องหุ่น กบห้องกะทิสุกได้ที่แล้ว หอมบาดที่นี่เออ ตาบบัวบ่ลงเลยแรกก็หอมห่วยห่วยแล้วพี่น้องเฮาก็ปิดฝาไว้ให้มันหอมจักหน่อย เฮาก็รอมันหอม รอมันหอม ที่เด็ดของคั่วกบคือนี่แหละจ้า อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพี่น้องคั่วกบมื้อนี้มีอีปูพร้อมเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น ปูหน้าพ่อใหญ่เอามานำหอมหอม บานคั่วกบโดนแล้ว ใส่พริกใส่หยังเรียบร้อยเบิด เฮาก็เอาพวกชุดนี้ลงทุกอย่างบาดที่นี่ ผักขาดผักอีตูผักซี่ลงไปบาด เฮาก็รอมันหอม รอมันอีตูก็ซื้อ ผักซีลาวเฮาก็ซื้อเอาผักอีตูมันตายเบิดอยู่ไฟก่อน เผาไฟให้มัน สุกจักหน่อยแล้วเฮาก็ไปล้างทำความสะอาด บวบลงขัวไปเรื่อยๆจนว่ามันสุกคนละจนบวบสุกปิดฝาไว้มันหอม จักหน่อยปิดฝาไว้จักพักหนึ่งเฮาจังสิมา สุกแล้วเฮายังสิมาเปิดมึงใหม่ให้หม้อฟดๆ สุกแล้วเฮายังสิมาเปิดมึงใหม่ให้หม้อฟดๆต้องขัวกบมื้อนี้มีอีปูพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่น ปูหน้าพ่อใหญ่เอามานำ หอมหอม บานขัวกบไว้ จ้ะ คลิปนี้ก็มีซ้ำนี้นะจ้าขอบคุณจ้าที่รับชมสวัสดีจ้า มันสุกๆโอ้ยหอมบาดเฮาก็เตรียมผักไว้ ผักกะบักบวบก็อยู่หลังบ้านพี่น้องบักบวบก็อยู่หลังบ้าน ที่เด็ดของบาดที่นี่ เฮาก็เสียวบวบลงตะบัด เฮาก็เสียวบักบวบลงขัว อืมมันสุกๆโอ้ยหอมบาดเฮาก็เตรียมผักไว้ ผักกะบักบวบก็อยู่หลังบ้านพี่น้องบักบวบก็อยู่หลังบ้าน เนาะ หากินยากเด้อนี่เด้อกบกบบ้านเด้อหากินยากเด้อพี่น้อง นี่เราใส่ตุ่ม หอมบาดที่นี่เออ ตาบกบวบบ่ลงเลยแรกก็หอมห่วยๆแล้วพี่น้องเฮาก็ปิดฝาไว้ให้มันหอมจักหน่อย เฮาก็รอมันหอม รอมันให้เกลือลงไปพุ่นใส่เบิดอะไรทุกอย่างในนี่จ้า ตอนเฮาก็ใส่เบิดทุกอย่างเฮาก็ปล่อยให้มัน เดือดหอมหอม สุกแล้วเฮายังสิมาเปิดมึงใหม่ให้หม้อฟดๆสุดยอดพี่น้องเอ้ยบาดใส่อีปูพุ่น กบก็สิสุกได้ที่แล้วหุ่นเปื่อยแล้วบาดพี่น้องหุ่น กบเฮาก็สิสุกได้ที่แล้วเนาะ หากินยากเด้อนี่เด้อกบกบบ้านเด้อหากินยากเด้อพี่น้อง นี่เราใส่ตุ่ม เฮาก็เอาพวกชุดนี้ลงทุกอย่างบาดที่นี่ ผักขาดผักอีตูผักซี่ลงไปบาด หอมห่วยห่วยอยู่เปิดหม้อขึ้นมาได้พุ่น กบเผาไงพร้อมหมดเด้อพี่น้องมื้อนี้มันเงียบเงียบอยู่บาดเพิ่มเติมด้วยอีปูเอ้ยอ่ะ ที่เด็ดของ สุกแล้วเฮายังสิมาเปิดมึงใหม่ให้หม้อฟดๆเฮาก็มาสับสับบาดที่นี่เฮาก็ตั้งหม้อให้เดือดแล้วเฮาก็เอากบมาลง มื้อนี้สิคั่วโดนจักหน่อยเด้อพี่น้องมันเป็นกบเฒ่าใหญ่พุ่นน่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไป เสียงเจ้าเจ้ามีแต๋วผ้าเขาคั่วแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยากให้กิน มื้อนี้ขอ หอมห่วยห่วยอยู่เปิดหม้อขึ้นมาได้พุ่น กบเฒ่าใหญ่พร้อมหมดเด้อพี่น้องมื้อนี้มันเงียบเงียบอยู่บัดเพิ่มเติมด้วยอีปูเอ้ย อืม เฮาก็เอาพวกชุดนี้ลงทุกอย่างบาดที่นี่ ผักขาดผักอีตูผักซี่ลงไปบาด เพิ่นไว้ จ้ะ คลิปนี้ก็มีซ้ำนี้นะจ้าขอบคุณจ้าที่รับชมสวัสดีจ้า เฮาก็มาสับสับบาดที่นี่เฮาก็ตั้งหม้อให้เดือดแล้วเฮาก็เอากบมาลง มื้อนี้สิคั่วโดนจักหน่อยเด้อพี่น้องมันเป็นกบเฒ่าใหญ่พุ่นน่ะ